ไปงานออกพรรษากันค่ะทุกคน
Wow.
เดินทางกันค่ะทุกคน คนต้องถามนะคะว่าทำไมพี่หยกถึงนั่งด้านหลัง พี่หยกเมารถค่ะ เดินทางต่อไปกันเลยค่ะ มาดูเว็บพิธีของเรากัน ของเราเป็นโคล่าตาร้องไห้นะ อันนี้ของพี่หยกเป็นทุเรียนตากิ้งซ้ายขวา ย่ำหัวใจ จะถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคน เดินกันเลย นี่ ถึงแล้วค่ะ นี่ ระบายสีปูนปลาสเตอร์กัน ระบายคุโรมิกัน พี่หยกเป็น My Melody นะ นี่ ขออภัยในความเสียงดังนะคะ อันนี้ของพี่หยกนะคะ ยูยูยังเก็บไม่เสร็จเลย อุ้ยสวยนะ ได้แล้วค่ะทุกคน เลยดูดิอย่าเพิ่งถ่ายดิ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะไปเซเว่นกันทุกคนไม่ได้ไปค่ะทุกคน คนไม่ได้ไปเดี๋ยวเราจะ เข้าเซเว่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเซเว่นกันเลย ค่ะเตรียมกระเป๋าตังค์ไปแล้วนี่นะคะทุกคนเราก็จะซื้อของไปฝากพอใจ พอใจชอบกิน อะไร อันนี้อันนี้กับช็อกโกแลตจะเอาช็อกโกแลตนี่ครับคนมีเส้นอยู่แล้วก็จะซื้อไปสองห่อ ต่อไปก็จะซื้อกิมจิไปฝากแม่นะคะทุกคน ซื้อหนึ่งได้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแยกย้ายแล้วก็กลับบ้านกันสุดท้ายก็ได้คิทแคทเล็กนะคะ ยิบ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันทุกคนเราได้สแตมป์มาด้วย
บ๊ายบาย